อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านริมน้ำนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับวันนี้มาปักเบ็ดนะครับผมก็นัดกับพี่เอสไว้นะครับ ว่าวันนี้เรามาปักเบ็ดกันนะครับ โอ้โหมีร่องรอยในการหาหน่อไม้ด้วยเพื่อนนะ นี่นะครับผม เป็นร่องรอยของการหาหน่อไม้นี่ นี่ครับผมเป็นป่าชุมชนนะ ก็ชาวบ้านก็มาหากินกันได้นะครับผมตรงที่ตรงนี้เนาะ เพื่อน นี่ หน่อไม้ออกเยอะมากนะครับ อืม ก่อนนี้ก็เป็นวันหยุดของพี่เอกแล้วนะครับ ก็นัดกับพี่เอสว่าเรามา ที่บ้านริมน้ำกันนะครับผม เราจะมาปักเบ็ดนะครับผมแล้วก็ให้พี่เอสตกปลาชิวๆไปนะครับผม นี่ โอ้โหเสียงปลาช่อนมาเลยเพื่อนๆดังอุบนะครับผม ก็เหยื่อที่พี่เอกใช้ก็เป็น ลูกกบนะครับผม ไปครับ อันนี้ก็ใส่มา หลายหลังแล้วนะครับผม ลุยกันต่อเลยครับผม ตอนนี้ก็เบ็ดเหลือเบ็ดอีกสี่หลังนะครับ นี่เหลือสี่หลังครับเพื่อนๆ พี่เอกก็ยังไม่เห็นพวกเห็ดโคนเห็ดอะไรเลยนะครับ ถ้าเจอเห็ดโคนเนาะเราจะเอามาต้มยำกันนะครับ อืมตอนนี้ยังไม่เจอนะครับผม ตอนแรกคุยกับพี่หนุ่มไว้นะไม่รู้ว่าพี่หนุ่มจะมาหรือยังนะครับผมว่าวันนี้เนาะ แกนัดพี่เอกว่าวันนี้จะมานะครับ นี่ก็เหลืออีกหนึ่งหลังนะครับผม ตอนนี้ก็มืดฝนมาแล้วเพื่อน ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนเนาะ ฝนมาเต็มเลยนะครับ ไปกันครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีคุณลุงคุณป้าแล้วก็คุณตาคุณยายนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับผมสวัสดีครับพบกับผม EAKBM นะครับผม <laughs> วันนี้ EAKBM มาที่บ้านริมน้ำนะครับผมหลังจากที่เลิกงานมาแล้วนะครับผมแล้วก็นัดกับพี่เอสนะครับเพื่อจะมาตกปลาที่บ้านริมน้ำกันนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็วันนี้มืดฝนมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าเราจะเจอพายุหรือเปล่านะครับผมแต่ขออย่าให้เจอเลยนะครับ ก็พยากรณ์อากาศบอกว่าพายุเข้านะครับผม ช่วง สามสี่ วันที่จะถึงนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนพายุที่บ้านริมน้ำหรือเปล่านะครับรอติดตามนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้นะครับพี่เอกก็ได้ไป ปักเบ็ดมานะครับผมสิบกว่าหลังนะครับผมก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็เป็นเหยื่อลูกลูกกบเนาะที่พี่เอกเลี้ยงไว้นะครับผมแน่ แฮ่เดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับผมว่าจะ ได้ปลาช่อนให้เราหรือเปล่านะครับผม แล้วก็วันนี้พี่เอสก็มาจะมาตกปลาที่บ้านริมน้ำด้วยนะครับ แล้วก็นัดกันมานะครับ อ่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวพี่เอกก็ลองจะโทรหาพี่หนุ่มดูนะครับผมว่าพี่หนุ่มอยู่ที่บ้านใหม่สวรรค์หรือเปล่านะครับแต่ถ้าอยู่เดี๋ยวก็จะกลิ้งกลาง ว่าแกจะมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผม โอ้โหเพื่อนๆ เมื่อกี้พี่เอกอยู่ที่บ้านริมน้ำเนาะได้ยิน อยู่ที่นี่เรากำลังก่อไฟนะครับผมก็ได้ยินปลาช่อน ตีฝั่งเลยครับปุ้มปุ้มนะครับผมติดเบ็ดนี่แหละครับผมหนึ่งหลังนะครับผม เป็นปลาช่อนเล็กนะครับผม นี่เพื่อน โอ้โห เหยื่อกบทำงานอยู่นะครับผม นี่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  หนึ่งแต้มนะครับผม นี่นี่ไซส์สวย พอประมาณด้ามมีดนะครับผมเนี่ยเนี่ยไซส์เนี่ยเพื่อน อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะถอด คันเบ็ดไปเลยนะครับผม นี่ พอได้อยู่นะครับผมเพื่อน เตรียมตัวใส่กระชังมานะครับผม อันนี้ ใส่สวยเลยนะครับนี่ เนี่ย ก็พอได้นะครับ นี่หนึ่งแต้มนะครับผมคืนนี้ หลังนี้ยังอยู่นะครับผมนี่ เอกก็จะเริ่ม ตรวจเลยนะครับไหนๆเราก็มาแล้วเนาะ ก็ได้ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วนะครับผมนี่ หลังนี้ยังอยู่นะครับผม ไปครับลุยกันต่อเลยครับผม หลังนี้ก็อยู่นะครับ มันก็มีอยู่เหยื่อยังอยู่นะครับ เหยื่ออยู่ครบ นี่ครับผมหลังนี้เหยื่ออยู่ครบอยู่นะครับ นี่ นั่นก็อยู่ครบอยู่นะครับผม น่าจะหมดนะครับตรงนี้เนาะ ฝั่งนี้น่าจะหมดละ ไปกันครับผมกลับที่พัก อ่าสวัสดีครับเอสเอสสวัสดีครับ นี่ครับผมพี่เอสนะครับเป็นเพื่อนที่ทำงานนะครับผม ก็ตอนแรกนัดกับพี่ไก่เนาะว่าจะไปตกปลาชะโดอยู่ที่อ่างเก็บน้ำป่งจ้อนะครับผม แล้วก็พี่ไก่ก็ มาไม่ได้นะครับติดภารกิจหรือว่าเมียไม่ให้มาก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> พี่เอกน่า คิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่สองนะครับผมเมียมาให้มาแน่นอนนะครับพี่เอสนี่ไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะครับผมว่ามันพี่เอสเป็นคนที่ไม่มีเมียนะครับผมหรือว่าไม่มีแฟนนะเป็นหนุ่มโสดนะครับสบายใจครับอยากไปไหนก็ไปอยากท่องเที่ยวที่ไหนก็อยากท่องท่องเที่ยวได้ได้หมดนะครับผมก็สบายสบายนะครับ อ่า ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาที่บ้านริมน้ำนะครับผม นั่งตกปลาชิวๆไปนะครับผม ก่อไฟเพื่อความอบอุ่นนะครับผม ตอนนี้น้ำยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับผมเพื่อนๆ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวให้ได้ปรุงได้ปลายังไงก็ จะถ่ายภาพชมให้เพื่อนๆนะครับผม ปลาก็บุ๊บบับบุ๊บบับนะครับผมอย่างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ นั่น โอ้โหเพื่อนๆตอนนี้พี่เอสก็เริ่มเข้านอนแล้วนะครับผม ดูพี่เอสนอนนะครับนอนอย่างสูงเลยนะครับผม โอ้โห นอนเหมือนค้างคาวนะครับเนาะ ห้อยแบบ นี้นะครับผม สุดยอดนะครับ ปลาไม่กินแล้วเพื่อนปลาก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับผม แล้วก็พี่เอกก็ได้ ผูกมุ้งนะครับกางมุ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะนอนที่บ้านริมน้ำนะครับเนาะ แล้วก็จะแยกย้ายกันเข้านอนแล้วนะครับผมอ่าเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเค เดี๋ยวพี่เอกก็จะดูฟืนไฟกันนะครับผมกลัวมันจะอัน เขาเรียกว่าเฮ้ยไฟไหม้ บ้านของเรานะ <laughs> ก็อันตรายนะครับผม กลัวไฟไหม้เหมือนกันนั่นเพื่อนเอ้ยเอ้ยอาย โอเคโอเค ก็ใช้น้ำดับแป๊บหนึ่งนะครับผม กลัวมันจะไหม้นะครับเดี๋ยวเราเข้านอนก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอกก็จะเข้านอนกันตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อน อ่า ที่นอนกันละเพื่อนๆ โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม เดี๋ยวจะตื่นเช้าๆนั่งตกปลากับพี่เอสนะครับ แล้วก็เราจะไปตรวจกับไอ้เบ็ดของเราด้วยนะครับผม โอเค เอกก็เตรียมถุงนงถุงนอนมาแล้วนะครับ โอเคเพื่อนมาเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเค คุณนายครับ โอ้สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับผม เห็นไหมเมื่อคืนไฟไหม้นะครับผมเกือบไฟไหม้ตุบ <laughs> บ้านริมน้ำเกือบเหลือแต่ ร่องรอยนะครับผม <laughs> พี่เอกก็ลุกขึ้นมาดับได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ เสริมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆอ่า แล้วพี่พี่เอสก็จะไปไออ่างเก็บน้ำปุ่งจอแล้วนะครับผมพี่เอสโชคดีนะครับผม อ่าขอให้ได้ปลาเยอะๆนะครับพี่เอสก็จะไปปุ่งจอแล้วนั่นเพื่อน โอเคเดี๋ยวพี่เอกก็จะไปตรวจพวกบงพวกเบ็ดของพี่เอกนะครับผม เดี๋ยวก็ไปส่งพี่เอสออกไปที่อัน ไอ้ปุ่งจอนะครับเพื่อนๆ อ่า อึ๊บ โอ้ยบรรยากาศยามเช้าครับผม สุดยอดมาก โอ้วันนี้นี่ท้องฟ้าแจ่มใสเลยเพื่อนๆนะ ท้องฟ้าแจ่มใส บรรยากาศยามเช้าสุดยอดมากครับผม เดี๋ยวเราไปส่งพี่เอสแล้วก็ ไปตรวจเบ็ดของเรานะครับผมไปครับ <coughs> โอ้ตอนนี้พี่เอกก็ไล่เก็บเบ็ดมานะครับผม ก็จะเป็นหลังสุดท้ายแล้วเนาะ โอ้ยหลังสุดท้าย นี่หลังนี้มีตัวนะครับผมเพื่อนๆนี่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  ไซส์ก็เท่าเดียวกับเมื่อวานเลยนะครับผม เน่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 เพื่อน โอ้โห โดนอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับผมเน่เน่เพื่อนนะ นั่นก็เป็นตัวที่สองแล้วนะครับผมหลังจากเมื่อวานเนาะเมื่อวานได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็วันนี้ได้อีกหนึ่งตัว นี่ ก็ไซส์สวยนะครับเนี่ยเพื่อนดูนะครับผม โอเค นี่เราไม่มีอะไรตักนะครับเราก็ค่อยๆดึงคันเบ็ดออกก่อนนะครับผมเพื่อนๆดึงคันเบ็ดออกออกก่อน แล้วค่อยลากปลาขึ้นมานะครับ นี่นะ เราก็จะลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ก็เอกก็เก็บมาประมาณสี่หลังแล้วนะครับ นี่ พอได้นะครับผม เดี๋ยวก็กลับที่พักไปชงกาแฟชงกาแฟกันนะครับตอนนี้พี่เอสก็กลับไปละ เมื่อกี้พี่เอกก็ไปที่บ้านในไปที่บ้านละไปตรวจเบ็ดมานะครับผมแล้วก็ได้ปลาช่อนมาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะเพื่อน ตอนนี้มีสองตัวแล้วนะครับ อ่า ก็ภารกิจวันนี้ก็ที่จริงก็มาเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่ามานอนค้างแรมที่บ้านริมน้ำนะครับ เพราะว่าพี่เอสเนี่ยภารกิจจริงๆของเขาก็อยู่ที่แอ่งเก็บน้ำโป่งจอนะครับเขาตั้งใจจะมาตกชะโดนะครับผมแล้วก็นัดกับพี่ไก่ไว้ละ แต่พี่ไก่มานอนกับพี่เอสไม่ได้นะครับที่โป่งจอเนาะพี่เอสก็เลยเปลี่ยนใจนะครับผมแล้วก็มาที่บ้านริมน้ำมานอนที่บ้านริมน้ำแทนนะครับแล้วพี่เอกก็ เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับผมก็มานอนกับพี่เอสที่บ้านริมน้ำนี่นะครับแต่ถ้ามานอนแบบเปล่าๆมันก็ไม่สนุกเพื่อนก็เลยเอาเบ็ดมาด้วยนะครับผม แล้วก็มาปักเบ็ดนะครับผมดีนะครับได้ปลาช่อนนะเดี๋ยวปลาช่อนสองตัวนี้นะครับถ้าพี่หนุ่มอยู่บ้านนะเดี๋ยวพี่เอกก็จะโทรศัพท์ให้พี่หนุ่มมาเอาปลาช่อนนะครับผมนี่พี่หนุ่มก็ได้ปลาช่อนทานนะครับ ให้เด็กๆได้ทานนะครับเนาะสองตัวนี่นะครับ แป๊บเดียวได้กินแล้วครับผมเพื่อน ชงกาแฟครับ ต้มน้ำร้อนแป๊บ ชงน้ำตั้งน้ำร้อนชงกาแฟกาแฟ กินกาแฟกาแฟเสร็จเราค่อยออกนะครับผมออกจากบ้านริมน้ำเนาะ จะไปสองซองเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมพี่เอกเขานั่ง ทานกาแฟชิลๆที่บ้านริมน้ำไปนะครับผมเสพบรรยากาศที่บ้านริมน้ำนะครับเนาะ บรรยากาศตอนเช้านี่ดีมากครับผมเพื่อนๆเหมือนกับมามาพักผ่อนเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเนาะ พี่เอกก็ขอตัวกลับแล้วนะครับผมเพื่อนๆ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เอก บี เอ็ม นะครับทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนชอบแบบคลิปแบบแนวแบบหาอยู่หากินที่บ้านริมน้ำนะครับคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้เอก บี เอ็ม ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ